ปู่กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเจริญพรญาติโยมทุกคน
เพิ่นมาทำ
เมื่อนี้น้ำผักปลาน้ำ FC น้องเบลหรือว่าน้องมีโชคภาพปังนะครับครับ YouTube ทุกๆช่องนะครับปู่ ก็มีจตุปัจจัยมาค่าน้ำค่าไฟปู่นี่แหละนำอยู่นะครับน้ำก็
หาแพ็ค
หาแพ็ค
ค่ะ
FC น้องเบลว่าหาทำบุญไปตาม วัดวัดนี่เป็นวัดที่หาแล้วเนาะนะครับ แล้วก็จตุปัจจัย FC ทุกๆช่องมีน้องเบล
น้องเบลกับ FC 500 บาท
FC 500 บาทนี่ฮะปรรัตมณีชาแนล500 บาท แม่
น้อยคุณอุดม
น้อยคุณโดม100 บาท
โชคชัย
โชคชัย50 บาท
ร้อยโชคชัย
โอ้100 บาท
ยายนางดอกนะคะ
โอ้แม่นาง
โชคชัยสินธร100 บาท
ครับร่วมครั้งนี้ก็เป็นเงิน1,250 บาท
สาธุสาธุ
นะครับ
สา
ถวายปูก่อนเนาะผม กับน้ำปู ครับ
ดึงออกไปในบาทนี่เพราะ
ก็มาขอแนวทางจากปูนะครับปูกระเบื้องแตกนะครับเนาะ
ค่าน้ำค่าไฟเนาะ
ครับก็ได้ค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ ค่าน้ำชากาแฟไปละปู
ครับ ทางพี่น้อง FC ก็ค่อยทำกันไปนะครับ ทำไปเรื่อยๆทำบุญ
สะสมบุญเทละนิดเทละน้อย
นะครับสะสมบุญไป
สะสมคันผู้ใดสะสมบ่ได้พ่อมันก็เพิ่นได้เด้
ค่ะ
ครับ
ฝากไว้แม่นบ่ปู
สะสมมันพ่อก่อน
แม่นอยู่ดอกตัว
คือฝากธนาคารนี่เนาะ
คือฝากธนาคาร ทำบุญน้อยๆมันก็สิ บ่ทันได้เด้ท่านพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรบ่ทันนี่เขาท่านให้เด้
ครับ
ถ้าจะจุกว่าเฮาก็จะทำบุญไปเรื่อย
ครับ
ไปแนะนำให้ญาติโยมอยู่ดอก ผู้ใดเฮ็ดสังฆทานดูๆผู้นั้นนี่ถือเลขดูเด้
ครับ
อืม
ปีหนึงย่างกี่ไร่ก็สองเที่ย
โอ้
สังฆทานบ่ปู
เฮ็ดสังฆทาน
อืม
มันข่อยก็แนะนำผู้ใดเขาเจ้าก็ได้เด้ล่ะ
ค่ะ
ครับ
คือมันสังฆทานมื้อนั้นข่อยก็เขียนให้เขาเจ้าตัวเดียวเด้เลข
ย่างหน่อย
ครับ
247ตัวเดียวเด้
อืม
ไม่สังฆทานฮอดวัด
งวดที่ผ่านมาน่ะบ่ปู
แม่นมาจาก
ก็มันตัดเลนก็สิได้อยู่เนาะปู่เนาะ
มาจากอุดร
ค่ะ
เขาเจ้าขี่มาแล้วเขามาสังฆทานพี่แล้วมันข่อยอยู่
อื ม
ถ้าเขาเจ้าสลาดเขาเจ้าก็ได้
ตัดเล่นแล้ว
ตัดเปลี่ยนได้อยู่ ผู้หนึ่งก็คนก่อไร่คือกัน
เนี่ย
เขาเจ้าก็มาคือกันเขาก็ให้ส่ง247คือกันคู่เดียวคือกันเด้
ครับ ครับ
มาคือสังฆทานคือกัน แต่เขาเจ้าเป็นเขาก็ได้อยู่ แต่ว่าข่อยเป็นตัด2ออกซะข่อยจะ47ลงยูทูบเนาะ
ไปพูดตรงนู้นไป
ครับฟัง
ลางซะที่จะ47ซะหมายนี้
ครับ
ก็เลยว่าได้ผิดพลาดของข่อยแต่ว่าข่อยอยากให้เน้น
ค่ะ
บ่อยากให้เสียหลายตัว
พ่อบ่อยากให้ได้หลายตัวที่ปู
ก็เลยมันก็เลยพลาดนะ
ครับ
ปูเราก็บ่ให้หลายตัวอีหลีแล้ว
วันนี้ งวดนี้ก็สิให้คือเก่าแนวทางคือเก่าหั่นละ มาหอดมาถึงแล้วทำบุญกัน
ครับ
มื้อนี้ เขียนเอาเตรียมตัวเขียนเอาเฮ้ยคอยบ่ <laughs> นั่นคือมือหรอก เขียนเอา ประกอบแนวทาง
เอาอยู่ไสล่ะ
อืม
ปากกาบ่
มันหมดแล้วที่ซุ่มนี่ที่น้ำเหล้าสมุด
เขียนเอาก็สิบอกโตบนล่างคือเก่าล่ะ
ค่ะ
พอดีเมื่อเจ้าก็มาพอดีมื้อนี้ก็เห็นเลขคือมือเจ้ามามื้อวันนั้นเนาะ
อืม
มื้อนั้นเขาก็เห็น90มื้อนั้น90ครับ
ค่ะ
ก็บอกเลขเล่าเลขเล่าน้ำเลขไทยน้ำเด้อเขาก็บอกอยู่มันก็ออก มื้อนี้พอดีมันก็มาดูหลายมื้อละเลขตัวนี้
โอ้มาจำแต่ตัวเก่าติปู
มาซ้ำตัวเก่าก็เลย
มากับแปลว่ามันเก่า
แต่ว่าล่างวันนี้เขาบอกเป็นล่างเลยงวดก้อนเขาไม่ได้บอกเป็นล่างข่อยวิจัยบ่บอก
น้องเบลเขียน
โอ้งวดนี้เพิ่นบอกเป็น
น้องเบล
ว่าล่างเป็นล่างเด้อติ
มันเป็นล่างเลยนะงวดก้อนเขาวิจัยเอาสิเด้เพราะว่ามันเห็นแบบนั้นคนที่มันวิจัยบ่ถือ
อืม
เนี่ยงวดใดเขาบอกว่าล่างคือล่างทันทีนะพี่นะ
ครับ
อืม
ทางบอกบนก็คือบนนี่พี่นะแต่ว่ากับ การให้งวดให้พ่อไม่ออกพิจารณาเอาแล้วเนาะ
ครับผม
หากับข่อยบอกล่างออกบนนี่สิกับพิจารณาเอา
จ้า
เพราะว่าถ้าข่อยบอกกันได้เอาต้นข่อยตามบนข่อยบ่ได้แม่น แต่ว่าเลขข่อยเป็นสั่นอยู่
จ้าผู้เพิ่นเคยตามเพิ่นก็สิสลาดเอาดอก
สลัดเอาเอง เขียนเอาด้วยเขียนทุกคนล่ะ เรียกกันบนนั้นยกมือเจ้าเขียนไปก้อนก็ได้350
350บน
350บน เรียกล่างก็62ตัวเดียว
ล่าง
350
แล้วจะหาเห็ดเอาแล้วบ้านนี้ย้อน
เท่านี้บ่ปัว
เท่านี้แหละก็ให้เท่านี้แหละ
อุ้ยเม็ดเดียวโคโล
FC เพิ่นสิแจ้งเอาดอกปู
เฮ็ดเอาเลยไม่เจ้าเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดเอา
350 30 50
แจงเอา
เลขวิ่งปีปูบ่มีบ่
บ่
ปูเล่า
งวดนี้คันคอยวิ่งหายเด้อ
อ่า
วิ่ง
อ่า
วิ่งหา
วิ่งบน
บนหาเด้อ
วิ่งบนห้าวิ่งล่างเอียงจ้ะ
วิ่งล่างนี่ คอยวิ่งให้หก
วิ่งล่าง
ล่างหกตัวเดียว เลขนี้คือเลขสมาธิทั้งนั้นน่ะเลขฝันก็มีอยู่ แต่พอเลขฝันในห้องเลขสมาธิอันนี้เลขสมาธิคือเป็นตัว
ฟันล่าง62
เขาก็บอกว่า เลข62มาล่างเด้อเขาวางอยู่เนาะ
โอ้
ฟันเลขฟันบอกปู
ก็คอยก็นั่งนี่แล้วคอยก็นั่งนี่แล้วเขาก็บอก
นั่งสมาธิ
นี่ เด็กฝันก็เคยฝันบ่ให้ฟังหรอก
มันบอกล่างตรงๆเลยตัวนี้เป็นโตเลย
ฝัน เลขล่างสิออกก่อนเลข62เขาวางสิเนาะ
โอ
ค่ะ
้
โอ้ล่างของ
เขาบอกวางสินะ
แม่นแล้วนั่นว่าซั่น
มันออกก่อนดีเนาะเลขล่างก็ออกก่อนเลขบนเนาะ
แม่นอยู่ปู
เขาบอกว่าอย่างนั้น เป็นเลขบนนี่มันเห็นหลายเสียแล้วผมค่อยสิมันใจ
ก็สิเด่นตัวนี่แหละเนาะปูเนาะตัวล่างนี่แหละเนาะ
เด่นตัวล่าง
<coughs> เพราะว่า
เด่นตัวล่างนี่เด่นกูมูเด้
ค่ะ
เด่นตัวล่าง ก็ไปผู้บาอาจารย์ก็บอกคือกัน62เรียกฝันกับผู้บาอาจารย์บอกคือกัน62ล่างก็ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเขาเจ้าบอกผู้บาอาจารย์ก็บอก92มันก็92ตรงเป๊ะเลย นี่แหละเรียกความฝัน นำประกอบกับสมาธิ นี่ยังไงมันเมื่อเจ้าสิพอก็เห็นอยู่ออกจากสมาธิก็เห็นเมื่อเจ้า
ปูเห็นแล้วมันบ่ปู
เห็นก็ยังก็เห็น
โอ้สาธุ
ยังก็เห็น
โอ้ล่างปูนี่ฟันให้ตัวเดียวเลยบ่ปู
ตัวเดียวแล้วล่าง ค่อยมาหันล่าง ตัวเดียว เขาบอกเป็นล่างเนาะบอกว่าล่างมีล่างตัวเดียวแล้วก็ให้ล่างตัวเดียวนะ ส่วนเลขฝันมานี่กันเพื่อได้เสียเอาเลขฝันเนาะ เลขฝันก็ฝันเห็นผู้ชาย เอามือกวดน้ำ มันเป็นน้ำมันคือคล้ายๆคือบาทนี่แหละอยู่ ในบาทแต่ว่ามีป่าอยู่เด้
อืม
มีป่าอยู่ในน้ำอยู่ในบาทมือกวน ผมฝัน
โอ้
บาทปกติใช้ศูนย์ เนาะ
ค่ะ
เป็นคือบาทนี่ติ
น้ำ มันเป็นศูนย์เนี่ยมือก็เป็นหาเนี่ยปกติ เป็นอย่างนี้นะ
โอ้
แต่ว่าเลข1 3เนี่ยมันเลขสมาธิไฟอันความฝันก็มันก็เป็นแบบนี้นะ
โอ้แล้วมาใส่กันติ
ก็บ่แม่นเอาใส่กันมันความฝันข่อยตีมันเป็นตัวมันเป็นตัวสี่นะความฝันต่างหาก
เลยจับใส่กัน
อัน 350นี่ฟันบ่ปู
เจ้าค่ะ
บ่มันก็เห็นเป็นตัว
เห็นเป็นตัว
มันเห็นเป็นตัววันนี้เรามาฟันอีก
มื้อนี้ก็เห็นนะมื้อนี้ก็เห็นนะเห็นเนี่ย
ค่ะ
เขาว่าจะออกจากสมาธิได้ว่ามื้อเจ้ามา
ฟันนี่ปูสิเฮาแปว
ฝันนี่คือว่ามื้อเจ้าแป๋ว
ฝันว่าจังไดก็ปู
เขามือนี่พ่นน้ำอยู่ในบาตรมีป่าอยู่มา
เออพ่นน้ำในบาตรอยู่ในบาตร ปลามันเป็นปลาอย่างบัดนี้ปู
ปลาเป็นปลาขาวหน่อยนะ
โอ้ปลาขาวมันก็เป็นเกล็ดเนาะ
มื อคนน้ำ
แต่ว่าตายเมื่อได้ป่าเนี่ย
โอ้ปลาเป็น
โอ้ย 70
เดี๋ยวจะมุเจ้า
มือเป็นหา
มือเป็นห้า
บาท
ปาดก็เป็นศูนย์แล้วมันปากบาด
เนาะ
มันปลาคือบาตรนี่นะ บาตรนี่นะ เป็นบาตรนี่ไหม
ค่ะ
มันเป็นบาตร บาตรก็กลมๆ เนาะ
ค่ะ ก็ศูนย์แล้วเนาะปู่
เป็นบาตรนี่ แต่ว่ามีปลาอยู่ในหั่น
ปลาในหั่น แต่ว่าปลามันเป็นขาวน้อย มันตาย
มีทั้งแปด มีทั้ง
แปด เจ็ด บ่เป็นแปดดอก คันข้อยฝันเห็นปลาขาวนี่คือบ่มีเป็นแปดเที่ย
เป็นแต่เจ็ดบ่
เป็นแต่เจ็ดเลยอย่างเดียว
ค่ะ
เป็นแต่เจ็ดอย่างเดียว
เอาปู่แปลให้แน่ค่ะ ปู่แปลปึกนี่
โอ้ แต่เขาก็แปล เขาก็มีแต่ว่า 50 แต่แล้วเนาะ มือก็หาเนาะ ปลาอาจจะเป็นในน้ำมือซื่อจังซี่นะ ผู้ใดสิแปลเอาก็แปลเอา
มันมาบังบ่ติ
มันมาบังจังซี่นะ
ปู่เพิ่นตีเอาแต่มือกับอันบาตรกลมๆ เท่านั้น เออ ซ้ำนั่นเอา มันบ่หลายเนาะปู่
เออ มันก็บ่หลาย
คันซั่นพี่น้องเอฟซีฟังแล้วก็ตีเอานะ
อันนี้คือเป็นเลขล่ะ
เอาเท่านี้ล่ะเนาะเจ้าค่ะปู่
เออ มีเท่านี้
เนาะ
เออ มันบ่ได้หลายหรอก คือเลข 62 นี่ก็ เขาก็บอกว่าล่างเด้อ 62 เด้อ เขาก็ว่า ค่ะ บ่ค่อยเว้าล่างได้เนาะ เมื่อเขาก็สิเว้าเองเด้อ ข้อยบ่ได้
62 ล่าง
เออ ติ
ยังบ่ได้แม่นเลขภูมิแม่นเทพแม่นหยังเนาะมาบอกปู่นี่
ก็ครูบาอาจารย์ละ
ค่ะ
ครูบาอาจารย์ข้อยนี่ละ เขาบ่อยากออกถึงเพิ่นดอก มันสิออกไปฮอด จ้า ฮอดเพิ่น เออ ว่าแต่ว่าครูบาอาจารย์ก็เลยบ่ฟัง
บ่ต้องอธิบายหลายล่ะติ
มันสิยินฮอดหูเพิ่น <laughs> สิว่าข่อย โอ้ย
โอ้
ปวดมาก ปวดแต่เลขหูอยู่
<laughs> ยากอีกล่ะติ
ยากอีกแล้ว สิว่าให้ข่อย
ค่ะ เอา เลขความฝันปู่เพิ่นก็แปล 50 นั่นล่ะ ก็เข้ากับเลข 350
ผู้ใดสนใจนะคะ อยากจะหน้าใสไร้สิวนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เซรั่มนะคะ บำรุงผิวนะคะ ตอนนี้คือทางช่องน้องเบลนี่ใส่ตัวนี้อยู่อีหลีค่ะ คุณผู้ชมต้องยอมรับว่าใช้ดีมากๆนะคะ คือปกตินี่ทางหน้าทางน้องเบลนี่เป็นคนผิวหมองคล้ำ รูขุมขนกว้างนะคะ คือจุดด่างดำนี่จางลงอีหลีค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทแอดไลน์มาตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ เป็น ID Line นะคะ ทักแชทมาได้เลยนะคะ แล้วก็มีกันแดดใยไหมนะคะ นี่ใส่อยู่ค่ะตอนนี้ รู้สึกว่าหน้าเนียนหน้าขาวดีค่ะ กันแดดตัวนี้นะคะ สนใจก็ทักมาได้เหมือนกันนะคะ รวมทั้งน้ำมัน 12 ชนิดนะคะ 12 ออยล์พลัสนะคะ นี่คือนำเสนอเลยค่ะ ตอนนี้คือนี่เป็นที่นิยมมากๆนะคะ ออเดอร์ล้นเลยค่ะตอนนี้นะคะ เพราะว่าได้ผลจริงนะคะ บางท่านทักมาหาน้องเบลว่า แม่มือชา แม่กินแล้วแม่ดีอีหลี แม่ตาก่อนที่ตอนกินน่ะจะได้ไปลอกตา วันนี้ลองสั่งไป จากที่จะได้ลอกตอนนี้คือไม่ต้องลอกตาแล้วนะคะ ก็คือต้องลองค่ะ คุณผู้ชมต้องลองนะคะ บำรุงร่างกายและสายตานะคะ ตัวนี้นะ น้ำมัน 12 ออยล์พลัสนะคะ รวมทั้งแคลเซียมค่ะ บำรุงกระดูกและฟันนะคะ ใครปวดแข้งปวดขาปวดเอวนะคะ คือบำรุงเลยค่ะตัวนี้นะคะ ช่วยได้นะคะ สนใจก็ทักแชทแอดไลน์ตาม ID ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะ